ค่ะ ก็วันนี้นะคะจากจากที่คุณยอดเนาะอาจารย์ยอดให้คุณแม่ไปวันนี้คุณแม่ทำอะไรบ้างคะ
ใช่ใช่ อุ้ยขนลุกค่ะขนลุกตอนเมื่อเมื่อมีไลน์มาค่ะบอกว่าต้องกระตุ้นไฟใช่ไหมคะ
ทันมาก ใช่
ตอนตีห้าสี่สิบเก้าต้องเป๊ะด้วยนะคะเราก็จ้องเลยค่ะต้องตีห้ารีบตื่นแล้วค่ะ ก็คือให้สี่สิบเก้าเป๊ะพอกระตุ้นมาวันนี้ก็มีโชคจริงๆค่ะ
เป็นยังไงคะ
เมื่อกี้เมื่อกี้มีคนบอกว่าถูกสองหกใช่ออกสองหกใช่ไหมคะ
สดๆร้อนๆเลยนะคะ
ไม่ซื้อสองหกค่ะเดี๋ยวต้องไปดูไม่รู้ซื้อกี่เจ้า
อ๋อ
ไม่รู้มีลอตเตอรี่หรือเปล่าไม่รู้
ค่ะ อันนี้ก็คือจากที่คลิปที่นานะออกไปนะคะแล้วก็คุณยอดดูแล้วก็ไปบอกคุณแม่นะคะ
ใช่ใช่ ใช่
ในการกระตุ้น
ดูเองด้วยนะคะแต่แต่เขากระตุ้นว่าต้องนะต้องนะ
โอ้ ขอบคุณมาก อ่า นะคะ
แต่ตามตามอยู่แล้วค่ะทั้งสองท่านใช่
นี่ค่ะนะคะแล้วยังไงเดี๋ยวเดือนหน้านานะก็จะออกอีกเหมือนกันนะคะโอเควันนี้ขอบคุณคุณแม่มากๆขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และอย่าลืมกดติดตาม Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารข้อมูลดีๆจากพวกเรานะคะ